และเราก็ได้มาแล้วนะคะ
ครับผม
เต็นท์ของ Camp Design รุ่นใหม่ล่าสุด วันนี้เราจะมาเฉลยกันว่าสุดท้ายแล้ว เราเลือกสี
Purple Gay
ก็คือสี เทาม่วงนั่นเอง
ถูกต้องครับผม
ทำไมเราถึงเลือกสีนี้คะ
เพราะว่าแปลกใหม่ไม่เหมือนใคร
ใช่เราไม่เคยเห็นสีนี้ในสนามลานกลางเต็นท์มาก่อน
ครับผม
อีกอย่างหนึ่งที่เราตัดสินใจเลือกก็คือ
detail ดีใจ ความ detail ดีใจของเขา
<laughs> เขามีความแบบตัดเย็บละเอียด
ครับผม
มีความแบบ shape อะไรมันสวย มันมีความเรียบหรูดูดีดูพรีเมียม
ถูกต้องฮะ
อุปกรณ์เนี่ยเขามีอะไรให้บ้าง
อันนี้ก็คือ ground sheet ครับผม
คือ
ส่วนอันนี้
ค่ะ
เป็นอะไรครับ
rain cover
โอเค แล้วก็ สมอด้วยนะ
สมอด้วย
โอเค
<laughs> อันนี้กองใหญ่ๆนี้ก็คือผ้าเต็นท์
ถูกต้องครับ
แล้วก็มีซันเชดด้วย
สองฝั่งเลย
ถูกต้อง และสุดท้ายอันนี้
ครับผม เสา
เสา
ทั้งหมดที่มีนะ
เสาทั้ง
เดี๋ยวผมขอลองยกดูก่อน
ได้
นี่
เฮ้ย คุณยกมือเดียวได้เลยเหรอ
มันเบามาก แต่แข็งแรงสุดๆนะ
ใช่
ผมพูดตามตรง
ไหนไหนขอลองยกหน่อย
ผมยกมือเดียวได้อะ
feeling มันเบาจริง เป็นเสาอะไร เสาอลูใช่ป่ะ
ครับผม
ดี เดี๋ยวเรามาลองกางกันเลยดีกว่า
มากางเต็นท์กันค่ะ เริ่มจากเรามาปู ground sheet กันก่อน ground sheet เนี่ยก็เป็นผ้า 600 ดีอย่างหนา กันน้ำได้ เขาเย็บเก็บขอบมาอย่างดี และขนาดเนี่ยก็จะพอดีกับตัวเต็นท์เลยค่ะ มากางผ้าเต็นท์กัน ถุงใส่ผ้าเต็นท์เนี่ยก็จะเป็นผ้านะคะ จัดเก็บแบบเชือกรูด มีสายล็อกเต็นท์ด้วย อ่ะ ลีลาเยอะกว่าจะได้กางผ้าเต็นท์ สมอบกจะอยู่ในม้วนผ้าเต็นท์นะคะ ตอนได้มาเนี่ยไม่ต้องตกใจนะว่าสมอบกอยู่ไหน คีบผ้าเต็นท์มาก็จะเจอเองค่ะ
อย่างไร เฮ้ย
อะ
เฮ้
เป็นไง
ย เฮ้ย
ไลค์กับพวก
<laughs> อะไรกับพวกอะไร
คุณดูดิ
นี่ไปกางที่ทรายแล้วก็ใช้อันนี้ได้เลยนะ
ได้เลย
มันเหมือนกันเลย
ในถุงสมอบกจะมีสมอเหล็กทั้งหมด 18 ตัว ยาว 25 เซน พร้อมกับเชือกสีน้ำตาลอ่อนอีก 3 เส้น ได้เวลากางผ้าเต็นท์จริงๆสักที เต็นท์รุ่นนี้จะไม่มีหน้าต่างข้างนะคะ เพื่อให้ได้ความเป็นส่วนตัว และก็ทำให้รูปทรงเต็นท์เนี่ยมี shape โค้งเว้าที่สวยงาม จะมีก็แค่หน้าต่างด้านหลังกับด้านหน้า ซึ่งด้านหลังเนี่ยจะเป็นหน้าต่างบานคู่ เพื่อให้เลือกปิดได้หากต้องการความเป็นส่วนตัวฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ด้านหน้าก็จะเป็นหน้าต่างบานเดี่ยวแล้วก็ประตูค่ะ เพราะฉะนั้นจัดด้านให้ดีก่อนที่จะตอกสมอนะคะ ว่าจะเอาด้านหน้าอยู่ฝั่งไหน โดยจุดสังเกตด้านหน้าก็คือประตูกับโลโก้แคมป์ดีไซน์ค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็คือการตอกสมอบกค่ะ โดยเราจะตอกสมอบกแค่ 4 มุมก่อนนะคะ แต่แพรจะแจกจ่ายสมอไปทุกจุดตอกก่อน จะได้ไม่ต้องเดินไปหยิบหลายรอบค่ะ ความใส่ใจในรายละเอียดของแบรนด์นี้ที่แพรชอบอีกจุดหนึ่งนะคะ ก็คือตรงขอบเต็นท์เนี่ยเขาจะมีเชือกร้อยอยู่ตามขอบด้วยนะ เป็นการออกแบบพิเศษที่ทำให้เวลาเราตอกสมอบกแค่ 4 มุมเนี่ยเต็นท์ก็ตึงสวยแล้วค่ะ อย่างที่บอกตอกสมอแค่ 4 มุมก่อนนะคะ ประกอบเสากัน เสาที่เขาให้มาจะมีทั้งหมด 13 เสาค่ะ ก็คือเสาข้างฝั่งละ 2 เสาเอามาต่อกัน รูปรับระดับก็จะมีมากถึง 11 รูเลยนะ ถือว่าให้มาเยอะมากๆเลยค่ะ มีเสาคันธนู 4 เสา เสาหัวค้อน 2 เสา เสาที่เชื่อมตรงกลาง 1 เสา และก็มีเสา terrace มาให้อีก 2 เสาด้วยนะ ใส่เสาคันธนูบนหลังคาก่อนนะคะ โดยเอาด้านที่ปลายมนสีดำใส่จากตรงกลางออกไปด้านข้าง เพื่อไม่ให้ส่วนคมไปขูดผ้าเต็นท์และก็เป็นการถนอมผ้าไปในตัวด้วย แต่จริงๆเนี่ยเขาก็มีการลบคมออกให้แล้วด้วยนะ ส่วนปลายอีกด้านก็มาเสียบกับเสาหัวค้อนค่ะ เสาคันธนูรุ่นนี้เขาเป็นเหล็กสปริงที่ออกแบบมาให้รับน้ำหนักได้ดีขึ้น แล้วก็หนาขึ้นด้วยนะ จากนั้นก็มาต่อเสากลาง ก็เหมือนกับเต็นท์ flex bow ทั่วๆไปเลยค่ะ ก็คือเอาเสาหัวค้อนชนกัน กดลงแล้วเลื่อนเสาท่อนกลางมาล็อกที่จุดเชื่อม ต่อไปก็มาขึ้นทรงเต็นท์กันค่ะ อย่าลืมเปิดประตูเพื่อให้อากาศเข้าไปในเต็นท์นะคะ จะทำให้ขึ้นทรงเต็นท์ได้ง่ายขึ้น เอาเสาข้างขึ้น2เสา ก็เป็นอันกางเต็นท์เสร็จแล้วค่ะ เต็นท์ทรง flex bow เนี่ยเป็นทรงที่กางง่ายที่สุดแล้วนะคะ ติดอยู่แค่เรื่องน้ำหนักนี่แหละค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะหนักเกือบ 30 โลเลยเนาะ แต่รุ่นนี้ไม่ได้หนักขนาดนั้นค่ะ แพรลองเอาเต็นท์ไปชั่งน้ำหนักดูนะ เขามีน้ำหนักรวมเพียง 23 กิโลกรัมเอง ซึ่งผ้าเต็นท์เนี่ยจะหนักประมาณ 16 โล ส่วนเสาเต็นท์ก็หนักประมาณ 7 โล ถือว่าไม่หนักเลยนะคะ ถ้าเทียบกับเต็นท์ทรง flex bow ทั่วๆไป
I've been making moves like a ninja. I could play it cool like I'm winter. I can make it rain like a cash tsunami. Wanna slip and slide, we can link up. Working all the time, make you dollar. Be a suit and tie to make a dollar. Wanna live life like I'm on vacation. Gotta get those good vibrations.
Purple Gray 10x10 รุ่นนี้ไม่ใช่เต็นท์ flex bow ที่เป็นผ้าแคนวาสธรรมดานะคะ แต่เป็นผ้าแคนวาสผสมลินิน และก็ยังเคลือบ UV อีกด้วย ด้วยความที่เขาเป็นผ้าแคนวาสผสมเนี่ยจะทำให้ตัวผ้ามีความนุ่ม ละเอียด เรียบ ระบายอากาศได้ดี กันน้ำได้ดี และมีความยืดหยุ่นสูง เวลาฝนตกเนี่ยก็จะแห้งไวขึ้นด้วยค่ะ ตัวหลังคาเขาจะมีความโค้ง slope ลงนะคะ เพื่อให้เต็นท์เนี่ยมี shape ที่สวยงาม และก็ลู่ลมได้ดีด้วย และด้วยการออกแบบของเต็นท์รุ่นนี้ ทั้งการใช้เสาอลู เทคโนโลยีผ้าแบบใหม่ การจัดโครงสร้าง การตัดเย็บทำให้เต็นท์มีความแข็งแรงทนทานมากขึ้นถึง 30% และมีน้ำหนักเบากว่าผ้าแคนวาสธรรมดาถึง 15% อย่างที่แพรบอกไปแล้วเนาะว่าน้ำหนักเขาเนี่ยแค่ประมาณ 23 กิโลกรัมเองค่ะ ซึ่งรุ่นนี้เขาผลิตมาแค่ 100 หลังเท่านั้นนะคะ ถือว่าเป็น Limited Edition เลยก็ว่าได้ ใครชอบของ Rare Item เนี่ยต้องจัดแล้วนะ
ตอนนี้นะครับเราก็กางเต็นท์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับบอกได้เลยว่าสวยงามถูกใจ สีสันสะดุดตา
สีสวยมาก
รูปทรงสะดุดใจ
ของจองไปอีก
ครับผมแล้วผ้าที่ผมจับเนี่ยนะ มีความนุ่มนะ
มีความนุ่มลื่นกว่าแคนวาสธรรมดาใช่
ยืดหยุ่นนะ ครับผมซิปเขาเนี่ยนะ เป็นซิปของ SSB นะ
SBS
อ้าวเหรอที่ใช้เบรกรถปะ
นั่นมัน ABS
อ้าวเหรอ
เดี๋ยวนิดนึงดูความแบบเขาจะมีความดิบๆเนาะแบบเป็นการผูกเอานะผูกโบผูกเชือกอะไรอย่างงี้เนาะ
ถูกต้อง ครับผม แต่สวยนะ
สวย เราอยากผูกเป็นรูปอื่นก็ได้
ครับผม ผูกเป็นรูปหมาปะล่ะ
ได้ถ้าคุณทำได้อ่ะ
ผูกเป็นรูปหมา
เฮ้ยนี่มันรูปผม
เอาเหรอ
ไป
เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะครับ
มา
ข้างในนะครับเนี่ยพอเราเข้ามาแล้วเนี่ยอย่างแรกที่เรารู้สึกได้เลยนะคือมันโปร่ง แล้วก็ไม่ได้ร้อนอย่างที่คิดนะ ถึงไม่มีหน้าต่างอะ แต่มันก็ไม่ได้รู้สึกร้อนนะ
ใช่ ใช่มันระบายดี
ครับผม
ผ้ารุ่นเนี้ย
ใช่ ตรงนี้นะครับคือ ที่ใส่ปลั๊กไฟนะครับ เห็นไหมฮะ ก็คือแบบเขาจะมี
ช่องปิด
ช่องปิดให้ป้องกันแบบน้ำ
ฝนน้ำเข้า
ถูกต้องฮะ แล้วก็หน้าต่างเนี่ยด้านหลังก็จะมีสองฝั่ง
เป็นหน้าต่างคู่
ถูกต้องออกไม่ได้นะฮะ
ออกไม่ได้
แล้วก็ส่วนตะข่ายที่อยู่ข้างบนเนี่ย
ครับผม
เดี๋ยวตามมา
หากหายไปไหน
แล้วก็มันมีตะข่ายที่มันอยู่ข้างล่างอ่ะวางของอ่ะเดี๋ยวก็ตามมาอีก
เดี๋ยวตามมาสองอย่างเนาะ
ถูกต้องครับผม ผมส่งกุมารทองไปเรียกละ
โอเคได้
ส่วนหน้าต่างนั้นนี่ก็คือข้างหน้าเนี่ยมีหน้าต่างหนึ่งอันประตูหนึ่งอัน
ถูกต้อง
อย่าออกผิดนะ
ออกผิดก็ไม่ได้ออก
โอเค แล้วก็เนี่ยช่องเนี้ยคือเขาสามารถที่จะแบบ
แขวนไฟ
ถูกต้องแขวนได้เลย
มีรอบ เลยเนาะ
แล้วคือมีที่ผมอยากจะโชว์นำเสนอเป็นพิเศษเลยนะ
คือ
ด้านนี้ครับ คุณผู้ชม
อะไรคะ
การที่เขาแบบเอาตะเข็บมาไว้ข้างในอ่ะเห็นปะ
detail นะ
detail นะ
อันนี้ที่คุณบอกว่า detail ดีใจ
ถูกต้อง
คืออันนี้
detail ดีใจนะคือแบบ ข้างนอกเนี่ยเราจะมองไม่ค่อยเห็นนะแต่ข้างในคือแบบเนี่ยซ่อนไว้เห็นปะ
มีความ detail ดีใจ
ตะคงตะเข็บเขาเนี่ยเห็นปะเขาเย็บเนี่ยเห็นปะ
ตะเข็บคู่
ด้นถอยหลังนะรู้ป่ะ
โดนถอยหลังผมเรียนมา
คือคนด้นอ่ะเดินถอยหลังอ่ะ
กพอ.
เดินถอยหลังเนี่ย
ปิดประตูออกไปได้จ้าแล้วนอนได้กี่คน
โอเค อันนี้นะครับผมบอกได้เลยนะครับเดินเข้าไปที่มุมละ
อย่าบอกนะ มุกซ้ำนะเอาดิ
คือ 4-5 คนเนี่ยเหลือๆนะ
ลองนอนให้ดูดิว่ามันจริงเปล่าบางคนเขาอาจจะไม่เชื่อว่าเอ้ยนอนได้ 4-5 คนจริงไหม
อ๋อเรารีวิวลอก คิดว่าเรารีวิวลอก เนี่ย ฮะ
อันนี้หนึ่งคนแบบน้ำหนักแบบ แผ่ๆเลยนะ
แพ้ๆเลยนี่คือแพ้ๆเลย
ไหนคนที่สองนอนไง
คนที่สอง คนที่สองนอนนี้
อ๋อก็คือ advance ไปนอนตะแคง
ครับผม ถูกต้องฮะ
คนที่สามนอนไง คนที่สามโยคะเหรอ
ครับผม
เอาทำไมขึ้นนิดเดียวอ่ะ <laughs> คนที่สี่
อย่างนี้ครับ
คว่ำเลย
ถูกต้องฮะ
นอนสบายไหมวะคนที่ห้าได้ถึงคนที่ห้าไหมได้ไหม คนที่ห้าเบียดหน่อยนะ
ครับผม
มันไปกินที่คนแรกนี่เอง
ถูกต้องฮะ
ห้าคนนะ
ห้าคนครับ แต่ปลายเท้ายังเหลือนะ
ปลายเท้าเหลือ
แต่ผมไม่ได้บอกว่าให้คุณนอนกันนะ แต่แล้วแต่จะบอกนะว่ามันเหลือ ถือว่าบอกแล้วนะมันเหลือเยอะ
แล้ว bed way อะ
ฮะ
bed way 5 ฟุตได้ไหม
ได้เลย
ได้แค่ไหน
ครึ่งหน้าต่างเนี่ยประมาณหน้าต่าง รับรองว่ามีพื้นที่เหลือด้านข้าง
อ่ะฮะเดี๋ยวเราไป กาง awning และก็กาง sunshade กัน เมื่อกี้คุณเอาหน้าเข้าแล้วคุณออกหลังได้ไง
ตอนที่ผมระหว่างหายตัวผมพลิกด้านมา
Oh, I'm glowing so bright, I'm going solar. I'm riding high and it just goes up. Loving what I do and I know nothing gets me down, 'cause I can turn it round like wanna have a party, let it all hang out. Come on, let me show you what it's all about. Like, whoa, whoa, I like it better when we all get loud. I feel the goodness all around, all around. Like, whoa, whoa, I'm feeling good now.
ซิป
อืม
ซิป
อืม
นะ
อืม
เนี่ยเห็นปะ
ไม่ได้กางอย่างนั้นแล้วก็จะมีซิปไว้ทำไม
หยอก มันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้น เห็นปะนี่ตัวหัวซิป
อ่ะ อ่ะ
แล้วก็ อันนี้คือ เต้ารับมัน
อ่าก็แค่เกี่ยว
เฮ้ย หรือปลั๊กไฟวะใช้คำว่าเต้ารับ เห็นปะ
อ่า
ปึ๊บ อ่ะแล้วยังไม่พอแค่นั้นนะ
อ่ะ
เห็นตรงนี้นะ
อืม
อันนี้กระห่วงนี้
อืม
ประสานงานกันเข้าไป ปึ๊บ
ตอนกลางคืนสีเต็นท์เขาจะออกไปทางม่วงชัดขึ้นนะคะ ก็จะสวยไปอีกแบบค่ะ
สำหรับการเก็บเต็นท์รุ่นนี้นะคะ ก็จะเหมือนกับการเก็บเต็นท์ทรง flex bow ทั่วไปเลย เริ่มจากเราเอามุ้ง ประตูหน้าต่างเนี่ยออกหน่อยเพื่อให้อากาศมันออกเวลาเราเอาเต็นท์ลงเนี่ยมันก็จะทำให้พับได้ง่ายขึ้น พอเรารูดซิปออกเสร็จ ก็เก็บ awning ใครกาง awning ก็คือเก็บ awning ให้เรียบร้อย จากนั้นเอาสมอบกออก ถอนสมอบกทุกตัวยกเว้นมุม4มุมอย่าเพิ่งถอนนะคะ ค่อยถอนตอนที่เราเอาเสาลงแล้ว พอเราถอนสมอเสร็จปุ๊บก็เอาเสาข้างลง จากนั้นคราวนี้เต็นท์มันจะพับลงมาแล้ว เราก็เก็บเสา ทุกเสาเลยทั้งเสาข้างเสากลาง เสาคันธนูเก็บให้หมด เสร็จแล้วเราก็ถอนสมอ4มุมออก คราวนี้เราก็พับเต็นท์ได้แหละ ก็คือพับเต็นท์ม้วนเต็นท์เก็บ เรียบร้อยง่ายมากแป๊บเดียว ใครสนใจหรืออยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สอบถามได้ที่เพจของ Camp Design นะคะ หรือว่าจะไปดูเต็นท์เลยที่โชว์รูมก็ได้เขาจะกางเต็นท์ไว้ให้เราแบบได้เข้าไปจับสัมผัสอะไรทุกอย่างเลย แล้วเต็นท์รุ่นใหม่นี้นะคะ เขามีหลายแบบหลายสีด้วยนะ ไม่ใช่มีแค่แบบนี้นะคะทุกคน ยังไงอยากให้ไปลองสัมผัสดูแล้วคุณก็จะรู้ว่ามันมี detail ที่ จริงๆเรามองข้ามไปหลายอย่างแต่ว่าเราควรที่จะรู้มันเนาะยังไงก็ฝากไว้ด้วยค่ะทริปนี้แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย